สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบัคคาเกมมิ่งขอบตาดำนะครับ ก็ <laughs> เดี๋ยววันนี้มาทำเฟสนี้นะครับ เฟสอยู่ทางซ้ายของเมืองไคฟงนะครับ ด้านบน ตอนแรก ผมอยู่ตรงนี้แหละเราพอดีหันไปดูลืมอัดคลิป ก็คือ จากตรง นี้ทางไหนวะ อ๋อทางโน้นทางโน้น เราว่ามาจากโน้นใช่ไหมโน่นตรงโน้นนะ ข้างล่างมี ABC แต่ว่า หลบเลี่ยงได้นะครับไม่ต้องสู้ก็ได้ วิ่งอ้อมๆอ่ะ ที่ขึ้นมาทางเนี้ยแล้วขึ้นมาข้างบนจะมีศัตรูอีก3คน ก็ ให้จัดการ ทั้ง3คนเลยแต่ผมแนะนำว่าให้จัดการ ตัวระยะไกลก่อนนะที่เป็นนักเวทคล้ายๆนักเวทถืออะไร ของอยู่อะเมื่อกี้ <laughs> ลืมดูว่าอัดคลิปมันเลยจัดการไปแล้ว เพราะว่ามันมีความสามารถที่ว่าทำให้ตัวละครฝั่งมันอะหายตัวได้ แล้วตอนหายตัว มันจะไม่โดน damage เอ้ยไม่ใช่ไม่โดน damage มันจะเกาะ stamina มันจะไม่ลดแล้วเราจะกดท่า finish ไม่ได้ จะทำให้เสียเวลาเพิ่มอีกถ้าใคร damage ไม่แรงพอนะ ก็หลังจากจัดการขึ้นมาแล้วจัดการครบ3คนแล้วนะครับ คุยกับคนนี้ครับ แล้วเขาก็จะสิ้นใจ ให้วิ่ง มาตรงนี้นะครับ จะเป็น เสาเดี๋ยวผมจะให้บังคับหมุน ให้หมุนไปทางกดตัว Q นะ กดไปทางซ้ายนะครับให้หันหน้ามังกรหันหน้าไปทางนี้นะ หันไปหานี่ ปึ๊บ จะเป็นทางลิฟต์ลงไป เดี๋ยวนะผมขออันนี้ไว้ก่อน ลงมาเดี๋ยวเราจะได้สู้ก่อนรอบนึงนะครับ เอ๊ะ ไม่ใช่สู้ก่อนเหรอวะ เก็บของก่อนแล้วกัน อ๋อยังไม่ถึงต้องลงอีกชั้นหนึ่ง คุยกับคนนี้นะครับ มันจะมีคำใบ้นะ ใครจะดูคำใบ้กดดูทางซ้ายได้นะครับเดี๋ยวมองไม่เห็นไม่ชัดตรงนี้นะครับ กดดูคำใบ้ กดตัว L เนี่ย มันจะมีคำใบ้แต่ไม่ต้องสนใจก็ได้ครับขอดูก่อนดิ จำไม่ได้ว่ามีกล่องไหมแต่จะไม่ผิดมีกล่องเดียวแหละ โอเค มาเล่นอันนี้เหมือนเดิมนะ วิธีดู ว่าเข้าไม่เข้า จะดูคำใบ้ก็ได้แต่ผมไม่ดู ผมหมุนไปเลยทีละอัน นี่ ถ้าคุณหมุนถ้ามันถูกต้องอ่ะ มันนี่คือ มันจะหมุนเข้าหาเอง เนี่ยปึ๊บเนี่ยอันนี้ผมปล่อยนะมันหมุนหาเอง ต่อไปก็หมุนวนหมุนไปทีละช่องเลย ทำคล้ายๆกันแหละ มันเป็นภารกิจที่มั่วได้อะ นี่ไอ้มันหมุนเองเมื่อกี้แล้วเขาล็อกละ ปึ๊บเสร็จ ประตูเปิด เดี๋ยวเราจะลงไปอีกข้างล่างอีก กดตรงนี้เก็บยาเก็บอะไรให้ดีนะครับเพราะเดี๋ยวลงไปเจอ ตัวอีกหลายตัว ปึ๊บ เตรียมก่อนละ อ๋อโหลชาร์จรอเลยแล้วกัน มีตัวยิงกันเฮ้ยอยู่นู่นอยู่นู่น โอ้ยแฟดมีแฟดด้วยเหรอ ไม่ต้องมาหายตัวเด้อ หายตัว ไม่ปล่อยไว้เด้อ เฮ้ยไม่ต้องลอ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 ย เก็บของด้วยนะเก็บของจากศพ ได้จากนี่ด้วยตรงนี้ด้วย เดี๋ยวจะได้ของ อ๋อมีกล่องกล่องหนึ่งนะครับ ปึ๊บโอ้ยมีศัตรูแอบอยู่ แอบเนียนเหลือเกินนะ เอ๊ะทำไมไม่ชาร์จวะ ชาร์จดิ โอ้ยไม่ขำไม่ขำไม่ขำ ไม่ขำไม่ขำไม่ขำ ไม่ขำไม่ขำ เฮ้ยตายด้วย ตายด้วย อ๋อ โอ้ยไม่คิดว่าจะ อันนี้ขนาดนี้ เดี๋ยวต้องเจอบอสอีก เป็นบอสรองอ่ะมันไม่มีบอสหลักภารกิจเนี้ย เดี๋ยวลงไปแล้วจะเจอห้องหนึ่งนะครับ ห้องใหญ่ รอบห้องไม่มีอะไรนะก็วิ่งไปได้เลย ขอคนนี้ก่อน ปึ๊บ วิ่งเข้าไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยว มีศัตรูโผล่มา เหมือนเดิม เล็งพวกตัวระยะไกลเอ้ยไม่เอาไม่ลงไม่ลงไม่ลง จะตายเอา คนโอ้ยคนทำคลิปเนี่ยจะตาย โอ้ยโลก็หมด โอ้ยพี่จะโหดกันไปไหน เกรงใจหน่อย ขอหน่อยแล้วกัน ขวามืออยู่ไร อ๋อลีเหรอลีเหรอ โอ้โหลี ห่างมาหน่อยเหรอ เฮ้ยแต่ตัวนี้ฟื้นเลือดนิดนึง ไปไหนแล้ววะ ทำไมอยู่ดีๆบาง จะถอยไปไหนเดี๋ยวก็ต้อง กลับที่อีก เดี๋ยวบั๊กไอ้นี่ เอ้า ไปแล้วหนึ่ง ทำอะไรเมื่อกี้ ไม่ต้องมาบัฟอะไรแถวนี้เลย เราสองตัวสุดท้ายแล้ว มาตัวสุดท้ายแล้ว เอาเด้เอาเด้ ตัวหัวหน้าตัวหน้า ฆ่าครบแล้วตัวหัวหน้าจะโผล่มาตัวนี้ระวังด้วยนะ damage แรงอยู่ สองตัวเลยเหรอ นี่เพอถ้าตัวไหนเว้ยใช้อันนี้ก็ยิงทิ้งนะครับ ใช้ธนูไฟก็ได้จะได้เผาด้วย มันระดับไอ้นี่อ่ะเลยชาร์จได้ไอ้ยิงหลายนัด ถ้าเป็น normal อ่ะมันจะชาร์จยิงประมาณ 2-3 ทีอ่ะ4 ทีมากสุด เอาเดเอาเดเอาเดเอ้าไม่ ไปอีกหนึ่ง เดี๋ยวตัวเดียวแล้วก็โดนท่านี้สิ เอาเด เอาเด อ๋อ เรียบร้อย โอเคตัวหัวหน้าผมมาละตัวแรก บอลลองบอลลอง ไม่ถึงกับบอสจริง บอกว่าอย่าใช้อย่าใช้ใช้กันจริง โอ้ย โอ้ยโอ้ยตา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 ย โอ้ถ้าแดงอันตรายจัด ถือธนูแพรรี่ไม่ได้ไง อ๋อ เจ็บนะ เอาไป เคยบินแล้วมันตามขึ้นมาด้วยนะ เฮ้ยสู้ใหม่เหรอ โอ้โหบั๊กอีก เฮ้ยยังดียังดีมันยังไม่ reset มันแค่นี้เฉย มันจะแดงบ่อยไปไหนเนี่ย เดี๋ยวก็ตกไปข้างล่างอ่ะ โอ้พยาตาย รอเสนอเลย โอเคหลังจากนั้นคุยกับคนนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคำใบ้อีกอันหนึ่ง ปึ๊บได้คำใบ้ใหม่ กดคุยอันไหนก็ได้ ซึ่งมันค่อยต่างกัน ต้องคุยทั้งสองอันดีกว่าลืมไปคุยทั้งสองอันแล้วเดี๋ยวมันจะปลดล็อกอันละ ลืม นี่จะมีคำใบ้อีกอันนึงนะครับ แต่ผมไม่สน มาอันนี้เลย หมุนไปเลย จริงๆดูสัญลักษณ์ตรงนี้ได้นะเดี๋ยวนะ นี่ไม่ต้องดูสู้ตรงนั้นหรอกดูสัญลักษณ์ตรงนี้เลยนี่เห็นปะเป็นรูปเสือใช่ไหมครับ ปึ๊บ หันหาเสือเลย รูปเสือก็หาเสือ อันนี้เต่า มันเทพสี่ทิศอ่ะ อันนี้นี่เสือ ปึ๊บแสงมันจะสว่างอ่ะถ้าใกล้ๆเราอ่ะ ปึ๊บก็เข้าไป เกมนี้มันจะช้าตรงนี้แหละเข้าไปข้างในแหละ เดี๋ยวจะเจอศัตรูอีกศัตรูเยอะอยู่ด่านเนี้ยเกม ไอเฟสเนี่ย โอเค อันนี้คือเดี๋ยวจะให้หมุนท่านี้นะครับ อันแรกหมุนง่ายหน่อยเพราะมันหมุนได้หมุนทีละอัน นี่มีแสงอันไหนก็เดี๋ยว มีแสงก็อันไหนก็ปล่อยทิ้งไว้ นี่ แล้วก็ไปอันต่อไป ปึ๊บ อันไหนไม่ใช่อันนี้ก็แสดงว่าอันนี้ ปึ๊บอันสุดท้าย อันนี้อย่างที่บอกอันนี้ไม่ยากเพราะว่า ไม่น่าใช่น่าจะอันนี้ พอนี้มันไม่อันนี้โอเค เดี๋ยวมันจะเจอภาพในอดีต แต่อย่างว่าเฟสนี้มันช้าตรงนี้แหละต้องคุยเนี่ย เราเร่งไม่ได้ด้วยนะ เดินเข้าไปนะครับ
给我滚！忘恩负义的狗东西！瞧瞧，
แล้วก็รอยืนฟังจน
我们的小恩人死到临头，还乱发脾气呢！找死！
คุยกันเสร็จอะ ก็จะแสวงสว่าง
来呀！
กระพริบทำไมนะ
只是这剑，
ไม่แน่ใจบั๊กป่ะนะ
小恩人还举得起吗？小恩人，别怪俺，要怪就怪10年前的你自己。
阿元，你
เร็วหน่อยเจแล้วหน่อยแล้วหน่อย
可后悔救了他？
โอเค คุยกันเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด F
我只后悔没能杀了他。
สองที มันจะเหมือนวิญญาณหายไป แต่เราได้ลูกแก้วมานะ
世有三元，灵珠所藏，是这个。
เอากลับไปให้คนตรงกลางนะ มันจะต้องทำแบบนี้ประมาณ3ครั้งนะครับ
住手！
ปึ๊บ คุยอีกรอบ
上前下看。
หลังจากนั้นเครื่องนี้เหมือนเดิม รอบนี้สัญลักษณ์อะไร เต่าใช่ไหม น่าจะเต่า นี่ แล้วก็กดตัว W S นะครับ เลื่อนไปข้างล่าง แนะนำให้หมุนฝานะ น่าจะใกล้กว่า เพราะผมเคยหมุนซ้ายแล้วมันไกล นี่ ทีเดียวเลย เพราะตอนแรกสัญลักษณ์ตรงนี้มันไม่มีแสงใช่ไหม เพราะตอนแรกผมหมุนซ้ายอ่ะ โอ้โห หลายอันเลยกว่าจะได้ หมุนฝาทีเดียวได้เลย เข้าไปในห้องครับ ทำเหมือนเดิม แต่อันนี้จะยากหน่อยตรงที่ว่ามันจะเริ่มหมุนพร้อมกันแล้ว
找死！
มีตัวเฝ้าสมบัติอีก
发布了。
เฮ้ย เป็นแค่สมบัติธรรมดาก็รีบๆหน่อยดิ ครึ่งหลอดเลยเหรอ แรงงั้นเนี่ย โอ้ยเกือบตาย โอเค อันนี้เหมือนเดิม แต่นี้จะเริ่มยากตรงที่ว่า อันนี้หมุน3ใช่ไหม แต่อันนี้หมุน2 แนะนำให้หมุน แนะนำให้หมุนนั้น2ก่อน หมุนนั้น2หมุนนั้น2หาก่อน หาอัน2ก่อน ปึ๊บ แล้วค่อยหมุน3โอเค ได้ละ เอ้ย ไม่ใช่ เลย โอเค ปึ๊บ เดี๋ยวสุดท้ายอาจจะยาก แต่ผมมีวิธีทริคอยู่ เพราะมันหมุนทีละ2-3อันเลยอะ เหมือนเดิม ตอนนี้พวกนี้เริ่มนี่ละ
求求大家放了俺吧！俺娘3天没见人了，俺实在是没办法呀。
เริ่มกลับใจละ เริ่มขอไว้ชีวิตละ น่าจะโดนเด็กคนนี้จัดการ
没事儿。哎呀，拿去救你娘吧，别再有下次。
เฮ้ย นี่มัน
恩人的大恩大德，
คุณบอก
小的一定报。
哥哥，你就这么放了他们？
ทำไมมันดูคุ้นๆจังอะ
今天我们能活下来，是因为哥哥比他们一群人都厉害。
ไม่ใช่เพื่อนเราใช่ไหม เพิ่งสังเกต อาจจะ NPC โมเดลเดิมอะ
可要是哥哥没打过他们呢？
อ๋อแสงแสบตาครับ
要是那伙人遇到的是其他人呢？
น่าจะคุยเสร็จแล้วมั้ง
哥哥，
อ๋อยังไม่ยื่นดาบ
对坏人好，
ยังไม่หันดาบไปทางนู้น
就是对好人坏呀。
ต้องหันทางดาบไปทางนี้ก่อน
替好人持刀的恶人，和劝恶人放下屠刀的好人，
โอเคเริ่มได้ละ
是你
ยืนรอเลยแล้วกัน
要做哪一个？
ปึ๊บ
哥哥，
ต้องกด2ทีนะครับกดฝั่งซ้ายเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้กดฝั่งขวาต่อ
哥哥。
นี่ ปึ๊บใจมายามาอีกเม็ดนึง
不对，看来玄元教动过手脚，目的是进中原。
เดิมครับกลับมาให้ยาคนนี้ ปึ๊บเราจะคุยแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวห้องสุดท้าย
山下
ปึ๊บ รอบนี้สัญลักษณ์นกไฟ น่าจะเต่าก่อนปะแล้วค่อยนกไฟ สองทีนะน่าจะไม่ผิด อ๋อเสือก่อนเหรอ แล้วก็นกไฟแสดงว่าเมื่อกี้หมุนฝาใกล้ว่ะ นกไฟ ฝาล่างผมแนะนำหมุนฝาเหมือนเดิม กี่รอบอ่ะ สองรอบละไม่ได้ นี่สาม เรียบร้อยเปิดห้อง เดี๋ยวตอนออกมารอบนี้รอบนี้จะได้สู้กับรองกับบอสแล้วนะครับอีกรอบหนึ่ง บอสเล็กๆแต่ว่าโหดโหดอยู่ มีขนปะเนี่ย เปิดกล่องทีเสียวตลอด อันนี้จะหมุนเริ่มหมุนพร้อมกันเห็นปะจะหมุนพร้อมกันละ แต่ผมมีวิธีแนะนำเริ่มอันนี้ก่อน ปึ๊บตอนนี้ นี่ มันเหมือนเป็นบั๊กอะค่อยๆหมุนได้ต้องหาวิธีบั๊ก ปึ๊บ แล้วก็หมุนอันสุดท้าย ไม่ใช่หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนขวา น่าจะอันนี้ปึ๊บ นี่ก็หมุนเหมือนเดิม อันกลางมันหมุนเร็วไงมันเลยนี่ ปึ๊บ ถ้าได้สองอันเนี้ย อีกสองอันมันจะเริ่มนี่ เหมือนเดิม
你看，挥刀没那么难。你是谁？我就是你呀！我不信，
เด็กเนี้ยจะโตแล้วนะ
我若不是，如何能听到你的心声？
เดี๋ยวรอบไปเราจะได้สู้กับคนนี้แทน
兄长，法不容情。
เดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวขอตัดนะครับ
猎人手中的刀不杀豺狼，
เดี๋ยวเจอกันครับ
羊群该怎么
เดี๋ยวขอตัด
做？龟山岂是慈悲？明明是。
โอเคกลับมา โอเคกลับมาละพอดีเมื่อกี้ บอกจะตัดคลิปใช่ไหมแต่พอดี มีแม่เขามาเรียกไปคิดเงิน ก็เลยต้องตัดคลิปไปก่อน แล้วมานั่งอัดอีกรอบหนึ่ง โอเคหลังจากคุยเสร็จแล้วนะครับเหมือนเดิม สองรอบ แต่รอบนี้ คุณจะเจอบอส
到了他们。
เตรียมตัวให้พร้อม
小恩人，别怪俺，
นี่
要
คนที่เราเจอเมื่อกี้นะครับ
就怪是
都是他的错，
เตรียมตัวกันเลย
杀了他！杀了他！为邪阴阳颠倒，我们来扭转乾坤。
ต้องสู้จริงจัง กับตัวนี้ เกือบตายเกือบ damage แรงอยู่เด้อดาบโซ่ด้วยนะ ดาบยืดได้ไม่รู้เรียกดาบเลย ปึ๊บ ไอ้ตรงนี้ตกได้นะระวัง ไอ้ที่ขาวๆเนี่ย
杀不得一人，
ตกไม่ได้นี่หว่าแต่ถ้ามันปกติอะตกได้
如何救天下人？
เพราะงั้นระวังด้วย
萧山正路。
อย่าหวังอย่าหวัง อย่าหวังว่าจะฉันจะประมาท
看这孙子！
อ้าวจบแล้วนะจ๊ะปึ๊บ เธอชนะแล้วเดี๋ยวห้องจะกลับสภาพปกติ เขาจะพูดนิดนึง
天下人，
ชนะแล้ว
我要救
เอากดผิด <laughs> กดเติมยาเฉย
天下人。
可进中原，救不得一人，又如何能救天下人？天下杀尽，何来天下？
ห้องแรกที่ผมเข้าไปผมได้กดสมบัติปะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยมาเอาทีหลังค่อยไปสำรวจทีหลังแล้วกัน โอเคเฮ้ยไม่โหลดฉาก โอเคโหลดแล้วโหลดแล้ว เหมือนเดิมนะครับเอายาไปให้เขา จะคุยนิดหน่อย แต่เฟสจะเสร็จละก็คือหลังจากออกจากเนี้ยวิ่งออกไปทางออก เราคุยหน่อยเอ้ยเกือบตก ตกได้นะระวังด้วย เดี๋ยวตกอยู่ เปิดประตูนะครับ แล้วก็วิ่งออกไปเลย ปึ๊บ วิ่งไปทางนี้ไม่มีของให้เก็บนะครับ เคยลองสำรวจแล้วจะโผล่ตรงนี้พอดี ปึ๊บ เราเฟซก็จะเสร็จนะครับมีแค่นี้แหละ มันคือเฟสนี้นะ นี่ แต่ผมเลยอีกหลายเฟสเลยเนี่ยเดี๋ยวน่าจะได้ทำอยู่ โอเค ก็ ช่วงนี้น่าจะทำคลิปแหละแต่ว่าอาจจะช้าๆหน่อยนะพอดีเล่นติดเล่นมอนฮัน ก็ จะไลฟ์มอนฮันจนเรื่องจบก่อนอะแล้วเดี๋ยว เปิดมิดอาจจะมาไลฟ์เคลียร์มอนทำกิจกรรมบ้าง แต่ว่าที่หลักๆเลยผมรอแบบทะเลทรายครับ อยากจะเข้าไปเล่นละ แต่ว่าหมายไม่มาสักที โอเค ตอนนี้ผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามได้นะครับ เจอกันครับ